ก่อน
บีมจะกลับบ้านไหม
มากลับบ้าน
ไม่คิดถึงเอเหรอ
จะเฉยไปแกล้งอุ้มมัน
ฮะ อ่ะแล้ว
ป้าป้าขอเอาหน้าป้าอุ้มหน้าแล้วจะไปกับใคร
ไปกับใครบอกก่อนไปกับใคร
จะไปกับใคร
ไปกับใคร
ไปไหนบอกก่อนจะไปไหนบอกแม่ก่อนจะไปไหนพารากอน
ไปพารากอนนะบอกแม่
บ้าน
ไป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 
เอานะ
ไปแล้วเสียงง่ายไปบอกพ่อกลับก่อนบอกพ่อเด็ก
แล้วเดี๋ยวบีมจะกลับกี่โมง
เดี๋ยวดูก่อนเบมจะกลับกี่โมงเบมจะกลับกี่โมง
บีมกลับกี่โมง
5 โมง
5 โมง
ยิ้มบอกเสียให้เสียไปส่งเสีย
บอกเสียก่อนดิ เสียยอมเปล่าบอกเสียก่อน
เสียสิ
เสียครับ ถามเสียก่อน
ไปเอารถก่อนไปเอารถที่พารากอนกัน
ไปเปล่า
ไป
ไปพารากอนกัน
ไปเอารถสวยๆกลับมา
โอเคไหมถามมาเสียโอเคไหม
โอเค
โอเค โอเคหอมสิกอดรักด้วยดิไม่งั้นเดี๋ยวไม่ไปส่งนะ ไปเดี๋ยวเรียกเจ้ามิ้นมาด้วย
บีมน้องบีมจะกลับบ้านไหม
ไม่รู้แกเหรอ
บีมกลับบ้านเร็วพ่ออุ้มกลับบ้านเร็ว
ไม่กลับบ้านไม่กลับบ้าน
บอกเลยหนูไม่อยากกลับบ้านพูดชัดๆพูดชัดๆหนูอยากกลับบ้าน
ไม่อยากกลับบ้าน
หนูไม่อยากกลับบ้าน